สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคนนาฏศิลป์ออนไลน์ by คุณครูหนึ่งฤทัยในวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 แล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเรื่องประวัติการแสดงชุดรำวงมาตรฐานเพลงหญิงไทยใจงามค่ะ ก่อนอื่นคุณครูขอทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนสักเล็กน้อยนะคะรำวงมาตรฐานจะมีจังหวะที่เรียกว่า ปะโทนปะโทนปะโทนโทน รำวงมาตรฐานจะพัฒนามาจากรำโทนนั่นเองค่ะ ซึ่งโทนถือเป็นเครื่องดนตรีหลักในการประกอบจังหวะนะคะ ครกตำข้าว ในสมัยอดีตนั้นจะมีการนำครกตำข้าวมาวางคว่ำไว้เพื่อเป็นจุดกึ่งกลางของการแสดง แล้วผู้แสดงจะรำรอบๆครกตำข้าวนั่นเองค่ะ การรำคู่ชายหญิง จะรำคู่ชายหญิงและมีการเดินเป็นวงในลักษณะที่เดินทวนเข็มนาฬิกานะคะ รำวงมาตรฐาน เพลงหญิงไทยใจงามคำร้องท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม ทำนอง ครูเอื้อสุนทรสนาน เนื้อเพลง เดือนพราว ดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่องให้เดือนงามเด่น ดวงหน้า โสภาเพียงเดือนเพ็ญ คุณความดีที่เห็น เสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจหญิงไทยส่งสีชาติ รูปงามวิลาสใจกล้ากาจเรืองนาม เกียรติยศ ก้องปรากฏทั่วคาม หญิงไทยใจงาม ยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เพลงหญิงไทยใจงาม ความหมาย ดวงจันทร์ที่ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้า มีความงดงามมาก และยิ่งได้แสงอันระยิบระยับของดวงดาวด้วยแล้ว ยิ่งทำให้ดวงจันทร์นั้นงามเด่นยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนกับดวงหน้าของหญิงสาวที่มีความงดงามอยู่แล้ว ถ้ามีคุณความดีด้วย ก็จะทำให้หญิงนั้นงามเป็นเลิศ ผู้หญิงไทยนี้เป็นขวัญใจของชาติ เป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาติ รูปร่างก็งดงาม จิตใจก็กล้าหาญ ดังที่มีชื่อเสียงปรากฏอยู่ทั่วไปค่ะ ท่ารำที่ใช้คือท่าพรหมสี่หน้า มือทั้งสองจีบคว่ำระดับวงกลาง ลากจีบขึ้นไปตั้งเป็นวงบัวบาน เรียกว่าท่าพรหมสี่หน้าค่ะ ต่อมาท่ายุงฟ้อนหาง จากนั้นมือทั้งสองค่อยๆลดวงบัวบานลงมา ส่งมือทั้งสองไปด้านหลัง แขนตึง คว่ำปลายมือ ปลายนิ้วเชิดขึ้น เป็นท่ายุงฟ้อนหางค่ะ รำวงมาตรฐาน เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า คำร้องท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม ทำนอง ครูเอื้อสุนทรสนาน เนื้อเพลง ดวงจันทร์ขวัญฟ้า ชื่นชีวาขวัญพี่ จันทร์ประจำราตรี แต่ขวัญพี่ประจำใจ ที่เทิดทูนคือชาติ เอกราชอธิปไตย ถนอมแนบสนิทใน คือขวัญใจพี่เอ๋ย เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ความหมายของเพลง ในเวลาค่ำคืน ท้องฟ้ามีดวงจันทร์ประจำอยู่ ในใจของชาย ก็มีหญิงอันเป็นที่รักประจำอยู่เช่นกัน สิ่งที่เทิดทูนยกย่องไว้ ก็คือชาติไทยที่เป็นเอกราช มีอิสระแก่ตน ไม่ขึ้นกับใคร และสิ่งที่แนบสนิทอยู่ในใจของชาย ก็คือหญิงอันเป็นสุดที่รักค่ะ ท่ารำที่ใช้ คือท่าช้างประสานงา มือทั้งสองจิบหงายแขนตึง ท่าที่สอง ท่าจันทร์ทรงกรด มือทั้งสองตั้งวง เมื่อนักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทำแบบทดสอบในโปรแกรม Google Form ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ